เขาก็เป็นมานานแล้วนะ แล้วก็เขาก็สู้มาตลอด ผ่าไปนานแล้วมันตั้ง10 ปีแล้ว ทีนี้มันก็ลามมาอีกข้างหนึ่ง
นี่คือคำบอกเล่าถึงความใจสู้ของอดีตนักแสดงหญิงตัวท็อปหญิงจุฬาลักษณ์จากปากของคุณแม่ตุ้ยพันนีแม้กายป่วยจากมะเร็งเต้านมจนต้องผ่าตัดเต้านมข้างซ้ายออกไปแต่หัวใจไม่เคยป่วยเพราะตลอด10 ปีเธอไม่เคยเอาความทุกข์มาแสดงให้ใครเห็นและเมื่อ4 เดือนก่อนยังเดินสายฝากฝังลูกสาวคนเก่งอย่างน้องแองจี้วัย 14 ปีผ่านวันบันเทิงในฐานะหนูน้อยนักฟิกเกอร์สเก็ตทีมชาติไทยอีกด้วย
เขาก็เป็นห่วงลูกสาวเขานั่นแหละ ลูกสาวเขาแหละ เขาก็อยากให้ลูกไปถึงโอลิมปิก <laughs> ลูกสาวเขาหวังไว้อย่างนั้น แต่เขาก็ไม่อยู่ทัน
หลานสาวแองจี้ได้คุยกับพี่หญิง
คุยค่ะ คุยค่ะ เขาก็คุยตลอดเมื่อวานนี้เขาก็ นั่นแหละหอมแก้มแม่อะไรแม่เขาก็รู้แต่เขาพูดไม่ออก
สุดท้ายมะเร็งร้ายไม่ปราณีลุกลามกระจายทั่วร่างหนักสุดคือที่ไตรวมถึงต้องเข้าผ่าตัดเต้านมข้างขวาแต่ยังไม่ทันได้ผ่าเธอจากไปอย่างสงบในวัย 45 ปีพร้อมคำสั่งเสียสุดท้ายถึงครอบครัว
แล้วเขาบอกไม่ให้ใครเสียใจมาก แล้วเขาบอกว่าให้เปิดเพลงของเขานะ เขาไม่ให้เศร้า ทุกคนไม่ต้องเศร้า เขาสบายใจอ่ะเขาสบายใจ เขาสั่งเสียเขาทำอะไรไว้ให้ลูกให้คุณเดวิดเรียบร้อยหมดแล้ว ไม่ต้องให้ห่วงเลย
ช่วงนี้จะทำอะไรก็ดูเป็นประเด็นไปสมดสำหรับสาวสวยดีกรีรองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลอย่างแอนโทเนียโพซิลหลังก่อนหน้านี้ออกมาเผยว่ากว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายเพราะถึงขั้นเคยถูกห้องเสื้อแห่งหนึ่งปฏิเสธมาให้ยืมชุดเพื่อมาประกวดแล้วจนชาวเน็ตแห่ดราม่าไปลงที่ห้องเสื้อทำเอาหลายคนคิดว่าสาวแอนไม่ควรไปชี้เป้าแบบนี้หรือเปล่าล่าสุดเจ้าตัวเขาออกมาชี้แจงว่าที่ออกมาพูดจุดประสงค์ก็เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตไม่ได้จงใจดิสเครดิตใครอย่างแน่นอนค่ะ
มาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชุดหรือว่าเรื่อง ร้านชุดเลย มันเกี่ยวกับความ อดทนของนางงามในวงการนางงาม ซึ่งมันไม่ได้เป็น Field of Lavender แล้วก็ Rainbow ตลอดเวลาใช่ไหมคะ ในชีวิตของเราจะมีคนที่ไม่ support เราที่ support เราที่ไม่ชอบเรา คือมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามาก นี่คือประเด็นที่แอนอยากพูดถึงว่าอยากให้เป็น inspiration แล้วก็แรงบันดาลใจให้ทุกคน push ตัวเองไปตามความฝันแม้แต่จะมีคนที่ support หรือไม่ support
ตื่นตาตื่นใจสมดีกรีเจ้าของรางวัล Guinness World Record จริงๆเลยล่ะค่ะกับการแสดง Gazillion Bubble Show โชว์ฟองสบู่สุดหรรษาที่เปิดให้สื่อมวลชนได้ชมก่อนเป็นตัวอย่างก่อนที่จะโชว์จริงที่จัดเต็มทั้งแสงสีเอฟเฟกต์ให้ทุกคนนั้นนั่งไม่ติดเก้าอี้ที่สำคัญถูกใจ Family อย่างแน่นอนเพราะสามารถมีส่วนร่วมกับโชว์ต่างๆบอกเลยนะคะว่ายังมีเซอร์ไพรส์อีกเพียบค่ะนี่ขนาดแค่โชว์ตัวอย่างเท่านั้นยังจัดเต็มความว้าวมาเต็มสูบขนาดนี้ห้ามพลาดโชว์ใหญ่อย่างเป็นทางการเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะคะจนถึง 21 มกราคมที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์จองบัตรได้แล้วที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางค่ะ